Yeah, what's up everyone? Welcome to djtensmith Channel. Yay! สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Ten Cave House of Toys และนี่ก็คือ episode ครับผม Toy Story 2 Custom สุด rare สุดหายากกับเจ้า Trixie แล้วก็ Rocky Gilbraltar ได้มาแล้วครับในที่สุดนะ ตามหามาตอนแรกลองโพสต์หาในกลุ่ม Toy Story ก็ไม่มีใครปล่อยนะ เพราะว่ามัน rare จริงๆ แล้วคนที่ทำเนี่ยเขาก็เลิกทำกันไปหลายคนแล้วนะครับ ลองติดต่อไปทั้งมีแบบแคนาดาอเมริกา ทุกคนเลิกทำหมดแล้วมันค่อนข้างแบบเก่าแล้ว แล้วก็มีเจ้าหนึ่งเนี่ย คือเจ้าคอฟจากจีนที่ทำหลายตัวเลยได้ Stinky Pete มาเหมือนกัน งานสวยงานดีเลยแต่โคตรแพงไม่ไหวเหมือน Trixie เนี่ยตัวละแบบ 850 เหรียญอะ20,000 กว่าบาทเกือบ 30,000 Rocky ก็ประมาณ 600-700 เหรียญเหมือนกันอะตัวแบบหมื่นสองหมื่นเหมือนกันแบบไม่ไหวอะนะ คือเราเล่น Signature Collection แบบว่าพวก Woody Buzz อะไรอย่างเงี้ย แบบว่าหลักพันอะ5,000 ถึง 7,000 ตามสภาพบัสหมื่นอะไรอย่างเงี้ย แต่มันยังมีลูกเล่นไง เหมือนในหนังคือมีเสียงมีไฟอะไรอย่างเงี้ย แต่พวกนี้เป็นงาน custom แล้วไม่ได้มีระบบเลยนะ มีแต่จุดขยับลงสีเฉยๆ 3D print แล้ว 20,000 อะโหดไปไม่ไหว ก็เลย search ไปเรื่อยๆ ไปเจอบน eBay มา เป็นเจ้านี้อยู่ประเทศโปรตุเกส แล้วเขาก็ทำแค่ไอ้2ตัวนี้เลย แล้วก็ยังผลิตอยู่เรื่อยๆ เนี่ย Trixie แล้วก็ Rocky เลยนะ แล้วก็ส่งมาพร้อมกันเลย รอประมาณเดือนหนึ่งไม่นานนะครับ แป้มนี่เลยครับผม มาพร้อมกัน 1 กล่องจบ 2 ตัว แยกชิ้นส่วนมาแบบนี้ ยังไม่ได้ประกอบเลย จะเอามาประกอบให้ดูในคลิปนี้นี่แหละนะครับ <laughs> เป็น 3D print นะ ทำสีมาเรียบร้อย ก็แพ็คมาอย่างนี้เลย อารมณ์แบบของเล่นแบบกระจอกเลยอะ <laughs> ถ้าดูแบบสภาพอย่างเงี้ยนะ เพราะมันไม่ได้มีกล่องไม่มีแพคเกจจิ้งอะไรอย่างงี้ งาน custom มันเป็นแบบนี้นี่แหละนะ เดี๋ยวแกะประกอบทีละตัวแล้วกัน เริ่มจากใครดี Rocky แล้วกันนะ ทั้ง 2 ตัวจาก Toy Story 3 Rocky โผล่ออกมาก่อนตอนแรกของหนังเลย นี่มือใครเนี่ย ตื้อๆทำไมมีแค่4นิ้ว มาแล้วครับเจ้า Rocky Gibraltar มาเป็นชิ้นส่วนแยกแบบนี้นะ มีตัวกับหัวติดมาแขนขาแยกออกมานะครับ เป็น 3D print ให้ดูกันใกล้ๆก่อน วัสดุที่เขาใช้ปริ้นมาเป็นแบบพลาสติก น่าจะเรียกว่า PLA นะ อันนี้แอบค่อนข้างบางนะ น้ำหนักเบาเลย ถ้าเกิดจะให้สวยจริงๆอ่ะ แล้วแพงหน่อยนะ อันนี้ก็แพงแล้วนะ <laughs> ต้องใช้เรซินปริ้นมันจะสวยกว่านี้ แล้วทำสีมันจะสวยกว่า เขาลงสีมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เจ้านี้ แอบสีแบบบางๆไปหน่อย แต่ขนาดอ่ะมันคือ lifesize 1:1 มันก็จะเป็นแบบตัวเดือย อย่างเงี้ย แล้วก็ประกอบเข้าไปง่ายๆ แอบหลวมๆด้วยนะ พวกจุดขยับอ่ะ นะเขาต่อมาแบบง่ายๆอ่ะ มันไม่ได้เป็นของเล่นแบบว่าโมจากโรงงานจริงๆนะเนี่ย ยืนอยู่ไหมเนี่ย <laughs> แล้วก็ที่เจอก็คือแขนมือที่เห็นเมื่อกี้ที่บอกว่ามี4นิ้วอ่ะ มันไม่ได้มีเดือย มันเป็นแบบเนี้ยแป้นๆมา ไอชิ้นเนี้ยแยกออกมาได้ชิ้นหนึ่ง แต่มือมันไม่มีตัวเสียบ จะต้องติดกาวเอง แบบนี้ แอบแหม่นิดนึงนะ ทำเดือยต่อมาให้หน่อยก็ได้ เฮ้ย <laughs> custom จริงๆ ไอ้ Rocky เนี่ย จริงๆแล้วมันก็มี Mattel ที่ทำออกมาแต่สเกลมันไม่ใช่1:1 มันก็จะตัวเล็กหน่อย แต่จะบอกว่าแอบ rare เหมือนกันราคาก็ขึ้นอยู่นะบน eBay นะครับ คนก็ไล่เก็บอันนั้นแล้ว เพราะว่าจัดงาน custom 1:1 ไม่ไหวก็เก็บ Mattel เอาราคาก็หลักพันเหมือนกันนะ 2-3 พันเห็นอยู่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปติดกาวก่อน แล้วระหว่างรอกาวแห้ง เดี๋ยวมาต่อ Trixie อีกตัวหนึ่ง นี่คืออีกหนึ่ง character เลยที่อยากได้มานานมาก ๆ แล้ว เพราะว่าอยากเอามายืนคู่กับเจ้า Rex ถ้าเราดู Toy Story มาเจ้า Rex มันก็จะอิจฉาแบบ Mr. Potato Head ได้ Mrs. Potato Head มาเจ้า Rex ก็แบบนะคอยแบบว่าเมื่อไหร่ฉันจะได้มีคู่กับเขาสักที แล้วก็มี Trixie โผล่ออกมาให้นะครับ เหมือนกันเลยวัสดุเป็นเหมือน PLA 3D Print นะครับขาตึ๊ดยังไงเนี่ย ขาหน้าขาหลังไม่แน่ใจเสียบไปก่อน เดี๋ยวขอดูก่อน มันมีเล็กกับใหญ่ ขาหน้าต้องเล็กสิอ่ะ โอเค ฟึบตึ๊ดเอิดอย่างนี้นะครับ ก็ดูคลิปรีวิวมาหลายคนแล้วเหมือนกันเห็นก็มีหน้างานสวยๆกว่านี้นะ ตัวนี้อย่างที่บอกว่าปริ้นมาวัสดุ 1 เป็น PLA แบบบางๆ ฟึบแล้วก็ลงสีมา ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ แต่ลายก็โอเคเหมือนอยู่นะครับ สะอาด clean นั่นแหละ แต่ด้วยเหมือนแบบความรู้สึกว่ามันไม่ได้อบสีเหมือนของเล่นแบบจากโรงงานอะ่ะแล้วก็จุดขยับพวกนี้มัน ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ มีหาง ซุป นะค่อนข้างหลวมเลยแหละ เหมาะสำหรับตั้งโชว์เฉยๆ ไม่เหมาะสำหรับเอามาเล่นนะ ไม่ได้แข็งแรงเหมือนตัวอื่น แล้วก็หัว ปึ๊บ น้อง ปากมี โยกได้นิดนึง จุดขยับแค่นี้เอง นะครับ พวกนี้มันก็จะหมุนได้แหละ เพราะว่ามันไม่ได้แน่น แล้วก็จะต้องมีเขา ตึ๊ดๆหนึ่งอัน ใช่ไหมเนี่ย อ่ะ เรียบร้อยแล้วกับน้อง trixie ไม่ต้องติดกาวอะไรนะตัวนี้ แต่แอบมีหลวมๆหน่อยนะครับ มันก็นะเอาไว้ขยับได้แหละถ้าแน่นเกิน โอเคอยู่ เดี๋ยวลองเอาเจ้า Rex มาวางคู่กันสิ สเกลได้หรือเปล่า เจ้า Rex ข้าจัดคู่ให้เจ้าแล้วนะ นี่คือ trixie ไงล่ะ ว่าไง Rex <laughs> มีคู่กับเขาสักทีเจ้า Rex นี่เลยครับ1ต่อ1ประมาณนี้ อันนี้เป็นของ Disney Store นะ ไม่ใช่ Think Way Signature หลังๆแอบเห็นแบบอยากได้ Think Way เหมือนกันแล้วนะ งานมันสวย <laughs> อ่ะ มีคู่แล้ว แล้วอย่างที่บอกนี่ไง สีมันนะไม่เหมือนแบบว่าโรงงานอบมามันจะแบบเงาๆ อันนี้แอบจับแล้วกลัวสีถลอกมากเลยนะ ก็อย่างที่บอกเหมาะกับการตั้งโชว์นะครับ ราคาเนี่ยเขาขายอยู่ พร้อมทำสีเลย 220 เหรียญอะไรประมาณนี้บวกภาษีนู่นนั่นนี่ก็ประมาณแบบ 8,000 กว่าบาท แพงนะจ๊ะ trixie เนี่ยฮะ คู่มั่นเจ้าเนี่ย Mattel ก็ทำ trixie ออกมาเหมือนกันเหมือนเจ้า rocky เลยนะ แต่เป็นขนาดเล็กลงมามันจะมีเซตเนี่ยที่ขายคู่กับบัสนะครับ ก็หายากเหมือนกัน ก็อย่างที่บอกว่ามันไม่มีงาน1ต่อ1คนก็เก็บงานไซส์รองลงมานะสะสมนะครับ เรียบร้อย Rocky Gibraltar ติดมือไปแล้วนะครับ นี่เลยนะ แต่อย่างที่บอกว่าแขนข้อต่ออะไรมันอ่อนค่อนข้างนะจะเอามาเล่น pose จัดทงจัดท่าก็แอบ ยากหน่อยนะครับ ประมาณนี้ตั้งโชว์สวยๆเหมือนเดิมเหมือนที่บอกนะ ใครอยากซ่าไปปริ้นตัวดัมเบลมาให้เจ้านี่ยกก็มีคนทำเหมือนกันนะครับ ราคาเจ้า rocky จะถูกกว่า trixie หน่อยอยู่ 180 เหรียญ 7,000 ประมาณนี้ ก็ 2 ตัวรวมกันโดนมา 15,000 กว่าๆบวกภาษีขนส่งชิปปิ้งอีก งาน custom ก็ต้องแบบนี้หลังๆนะ เก็บตัวหลักๆที่ค่ายผลิตก่อน แล้วก็เนี่ยหลังๆ ใครอยากครบๆ ก็จะต้องจุกกับไอ้พวกงาน custom ไม่มีดัมเบล แต่จะมีซีนหนึ่งนะ rocky เขาจะมียกดัมเบล มีนู่นนั่นนี่ตอนแรกๆนะ ออกมาแป๊บๆ ไม่กี่ซีน แล้วก็จะมีอันหนึ่งถ้าเห็นอยู่ก็คือ เขาจะถือเจ้ารีโมทคอนโทรล RC นี่เลยนะ สเกลก็จะต้องประมาณนี้แหละ เออ จับเอามาถือเล่นอย่างนี้ก็ได้ไม่มีดัมเบลนะ เหมือนจะบังคับเจ้า RC อยู่แบบนี้ก็น่ารักดีสำหรับเจ้า Rocky เอาละครับ จัดให้ดูกันเรียบร้อยแล้วนะครับ Rocky Gibraltar แล้วก็ Trixie จาก Toy Story ภาค 3 งาน custom <laughs> นะยังเหลืออีกหลายตัวเลยนะ ค่อยๆ ตามเก็บไปเรื่อยๆนะครับ เหลือพวก character เสริมๆนั่นแหละตอนนี้นะ เดี๋ยวจะทำคลิปรวมเร็วๆนี้ใครที่ติดตามกันมา Toy Story นะ เดี๋ยวจะลองรวมกันดูสักทีหนึ่งก่อน ว่าโดนไปกี่บาทแล้วเนี่ย เล่น Toy Story มาแล้วก็มีตัวอะไรบ้างแล้วใน collection ตอนนี้ที่ ten cave นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะ 2025 กับ Toy Story ภาค 5 ไปละ บ๊ายบาย